สวัสดีครับ Story สีแหยงครับผมก็วันนี้อยู่ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมเหมือนเดิมนะครับ ก็มาชมฟุตบอลครับผมไทยลีก 2 หรือว่า T2 บ้านเราครับ ก็วันนี้เป็น ดาร์บี้แมตช์ภาคตะวันออกครับผมก็เป็นชลบุรีเจอกับจันทบุรีเอฟซีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในสนามนะครับ แล้วก็รอบๆสนามครับว่าแฟนบอลทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวไปชม บรรยากาศกันได้เลยครับ ครับผมบรรยากาศด้านนอกสนามของชลบุรีไดกินสเตเดียมครับ ก็สามารถจอดรถได้ครับผม ก็จอดหน้าสนามได้เลยนะครับ ก็ มีที่จอดรถครับผมแล้วก็มี ลานรับฝากรถนะครับ ทางด้านนู้นครับผม ก็บรรยากาศ ก็ดีครับวันนี้อากาศดีมากครับผม เดี๋ยวไปชมฟุตบอลกันเลยนะครับ เราคือฉลามเมืองชน เราไม่กลัวผู้ใด มาเรามาร่วมแรงรวมใจ เรามาเชียร์ด้วยกัน
รอบอลหมดเลย รอบอลหมดเลย
สวัสดีครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ศึกดาร์บี้แมตช์ภาคตะวันออกนะครับ ก็ ชลบุรีครับพ่ายให้กับ จันทบุรีเอฟซีไป1-2ครับผมก็จันทบุรีก็เก็บ3แต้มไปนะครับผมก็ชลบุรีก็ <laughs> ว่าครับผมก็อันดับไม่ขยับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมแมตช์หน้าเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ Story สีแหงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ